ข่าวด่วนครับทุกคน แพรวพราวแสงทอง เปลี่ยนรูปหน้าปก แฟนคลับแห่แชร์ แห่เม้นรัวๆนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้าน Facebook ของคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้มีการอัปเดตรูปหน้าปกนะครับเป็นรูปใหม่ครับ ซึ่งมีนะครับทางด้านคุณแม่แล้วก็คุณพ่อของคุณแพรวพราวแล้วก็ลูกชายลูกสาวนะครับน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวครับซึ่งรูปประจำตัวนะครับหรือว่ารูปหน้าปกรูปเดิมเนี่ยจะเป็นรูปคู่กับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่อยู่นั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับไม่ว่าจะขยับเขยื้อนอะไรเนี่ยถือว่าชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับเนี่ยจับจ้องสุดๆนะครับวันนี้อุ้มอิ้มนะครับก็ได้มีการเข้าไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตครับทุกคนชาวเน็ตนะครับก็เข้าไปให้กำลังใจอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวครับบอกว่าให้คุณแพรวพราวเนี่ยเดินหน้าต่อนะครับเพื่อลูกทั้งสองนั่นเองครับทุกคนเนาะคิดว่าโอ้โห เปลี่ยนรูปหน้าปกขนาดนี้มิมคิดว่าน่าจะต่อไม่ติดแล้วล่ะครับทุกคนเนาะต่างคนต่างเดินหน้าทำงานนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ดีกว่าครับทุกคนเนาะซึ่งต้องบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยทั้งคู่คือทำงานกันเยอะอยู่แล้วนะครับตอนนี้ถือได้ว่าทั้งคู่เนี่ยมีกระแสทั้งคู่เลยนะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแฟนคลับเนี่ยให้การตอบรับดีมากๆอย่างเช่นแค่เปลี่ยนรูปหน้าปกเนี่ยทุกคนก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยกดไลค์กันเป็นหมื่นกดแชร์กันเป็นแบบเป็นพันเป็นหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณแพรวพราวแล้วก็คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งโอ้ช่วงนี้คือไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็มีดราม่านะครับคนจับจ้องอยู่เสมอสำหรับคู่นี้นะครับทุกคนซึ่งล่าสุดเนี่ยเพื่อนของคุณแพรวพราวซึ่งเป็นผู้จัดการนะครับคุณนิรุยเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์นะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของ ลูกนะครับซึ่งชาวเน็ตบางคนเนี่ยไปมองแล้วก็ไปจับจ้องว่าคุณแพรวพราวเอาลูกมาหากินนะครับแล้วก็เอาลูกมาเรียกคะแนนความสงสารอะไรแบบนี้ครับทุกคนคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่คุณแพรวพราวเนี่ยได้พาน้องนาริตะขึ้นมาบนเวทีนะครับซึ่งเขาก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทุกคนตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดเรื่องเนาะ คุณแพรวพราวกับคุณบิ๊กเนี่ยก็พาน้องนาริตะขึ้นเวทีตลอดนะอันนี้อิมก็ยืนยันก็เห็น ตามนั้นนะครับทุกคนคือเราต้องให้ความเป็นกลางเขาด้วยไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดเรื่องแล้วก็ไปด่าทอเขาอะไรแบบเนี้ย อันนี้คุณยุ้ยผู้จัดการคุณแพรวพราวก็พูดเอาไว้ได้ดีมากๆก็เป็นอีกแง่คิดนะครับเป็นอีกมุมหนึ่งเลยที่ทำให้คนที่แบบว่าคอยโจมตีคุณแพรวพราวเนี่ยอาจจะฉุดคิดได้ว่าเอ๊ะทำไม ตอนที่เขาเนี่ยพาลูกขึ้นบนเวทีก่อนจะเกิดดราม่าเนี่ยนะครับทุกคน ไม่มีดราม่าใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแหละเนาะต้องบอกว่าสังคมไทยก็คือ เวลาทำผิดแล้วเนี่ยหรือเวลาทำผิดแล้วอ่ะก็ต้องแบบยอมรับกับสังคมให้ได้อ่ะจริงๆครับทุกคนเนาะอุ้มอิมเชื่อว่าคุณนิรุยเองคุณแพรวพราวเองเนี่ยก็น่าจะเป็นบทเรียนนะครับ คุณแพรวพราวเองเนาะน่าจะเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นภูมิคุ้มกันให้กับเขาในอนาคตกับการเจอวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ครับทุกคนนะอย่างที่บอกว่า เป็นคนของประชาชนเวลาพลาดมาแล้วเนี่ยเอาคืนยากแล้วก็หนึ่งเลยก็คือกว่าจะกู้ชื่อเสียงหรือว่ากว่าจะกู้ความรักจากแฟนคลับมาได้ที่มองเราผิดไปเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับก็เป็นกำลังใจเนาะให้กับทางด้านคุณนิรุยแล้วก็คุณแพรวพราวแสงทองด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งเชื่อว่าFC เนาะเกือบ 100% แหละ หรือ FC เกือบทั้งประเทศอะนะครับเขาก็อาจจะแยกแยะได้นะว่าอันนี้คือเรื่องส่วนตัวอันนี้คือผลงานนะครับทุกคนซึ่งอุ้มอิ้มมองว่าเป็นเรื่องปกติมากเลยอะ ซึ่งเราเห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคือเขาเอาลูกขึ้นเวทีตลอดนะครับแล้วทีนี้ พอเกิดประเด็นดราม่าปุ๊บนะครับพอคุณแพรวพราวเนี่ยเอาลูกขึ้นเวทีปั๊บเนี่ยก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอาลูกเนี่ยมาเรียกร้องความสนใจนะครับแกล้งทำดีเพื่อเรียกคะแนนบ้างอะไรแบบนี้ครับทุกคนบางคนก็ไม่ให้แบบทำไมไม่ให้คนเลี้ยงเอาเลี้ยงอยู่หลังเวทีนะครับจะเอาขึ้นมาทำไมใช่ไหมครับทุกคนนะ ก็ว่ากันไปเจอดราม่าตลอดเลยนะครับเนาะคุณนิรุยก็ยังบอกว่าก้าวขาออกจากบ้านก็ผิดแล้วนี่แหละเนาะเขาว่ามนุษย์ขี้เหม็นเห็นไผ่ล้มก็เหยียบทันที นะครับเห็นคนสำเร็จก็ยินดีแต่ในใจก็แอบอิจฉา ไม่มีใครที่เป็นแม่แล้วไม่รักลูกหรอกนะครับเขาฮักแพงลูกปานหน่วยตาพุนละและเขาก็ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเขาได้อย่างดีส่วนคนที่ดราม่านางชีวิตนะครับเคยทำได้เหมือนนางไหม หรือครอบครัวมีปัญหาแล้วเนี่ยนะครับ หรือครอบครัวมีปัญหา แล้วไม่เคยได้รับความอบอุ่นนะครับแอบฟาดเบาๆอยู่นิดนึงนะครับสำหรับคนนี้รุยนะหยุดเถอะค่ะอย่าดราม่าฮอดลูกอันนี้เข้าใจโมเมนต์ความเป็นเพื่อนเนาะทุกคนคือเวลาเพื่อนเจอดราม่านะครับทุกคนซึ่งเขาเป็นเพื่อนรักกันมากๆเนี่ย แล้วก็เขาเห็นคอมเมนต์อะไรที่แบบ มาด่าทอเพื่อนเนาะทุกคนเขาก็นะ คือไม่เป็นคือต้องใจเขาใจเราอะนะครับทุกคนแล้วก็เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่อิมบอกว่าเวลาเท่านั้นเนาะจะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเชื่อว่าผลงานนะการันตีคุณแพรวพราวแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นคนที่ มีคุณภาพมากๆกับการทำงานนะครับสำหรับคุณแพรวพราวแสงทองนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมิมเชื่อเลยว่าแฟนคลับให้โอกาสนะครับ รอ support ผลงานคุณแพรวพราวอยู่ในอนาคตเนาะ นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับทางด้านคุณนิรุยแล้วก็คุณแพรวพราวด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวดราม่านี้ไปได้เนาะเราเชื่อว่านะครับในอนาคตคือมันต้องใช้เวลาจริงๆครับทุกคนเนาะช่วงนี้คือคนเนี่ยด่าทั้งประเทศแหละนะครับเราเข้าใจกับบริบทที่มันเกิดขึ้นนะครับคนพร้อมจะแบบ คือเวลาคนล้มอ่ะนะครับคนพร้อมเหยียบก็เยอะแต่ว่าคนที่ชมก็เยอะนะครับ นะครับก็ นะเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้ ทุกคนนะครับ เนาะทั้งคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับแล้วก็คุณแพรวพราวเองแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะเป็นกำลังใจให้เธอกันนะครับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยนะไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ